แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขทาเยทัตตโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ ทเวเมภิกขเวอันตาปปะจิตเตนะ นะเสวิตาภาโยจายัง กาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชนิโก อนะริโยอนัตตสันหิโต โยจายังอัตต กิรมะทานุโยโคทุกโขอนะริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตัมมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานา นายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคไสยติ ทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ยังโคสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายสังวัตติตังโคปนาภิกขเว ทังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสปะ โสกปะริ เทวทุกขโทม นัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโหทุกโข ปิเยหิวิปโยโหทุกโขยัมปิชัง นาราภาติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังยายังตัน หาโพโนภวิกานันทิราคาสหคตาตถาตถา พินันทินีไสยทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจ จังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปฏิ นิสักโค มุตติอนาลโยอิทังโคปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ยังอายาเมวะอริโยอัตถังกิโกมาโกไสยติ ตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิยา นังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปา ทิทังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทัง โคปนิทังทุกขังอริยสัจ จังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเม สุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะ หาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปา ทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปา ทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทัง ทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา ตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจัก ขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาวันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปา ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิยาวากีวันจะเมภิกขเวปุ อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาตสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโห สิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสภัมมเก สัสสะ มณพรหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะ นุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุ วิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว เทวเกโลเกสมาลเกสภัมมเกสัสสมณิพรัมมณิยาปชายะ เทวมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงอานันจะปนะเมทัสสนัง อุตปาทิอกุปปาเม วิมุตติอายะมันติมาชาติ นาติธานิปุ นัพพโวติ อธิมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอามัตสมินจะปนะเวยากรานัสมิง อัญญมาเนอายัสมาโตโกณทัญญัสสะวิราชังวีตวะ ลังวัต ธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัย ธัมมังธัม สัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ปาลาณสิยังเอสิปทเนมะ มิคะทาเยอนุตตลังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสมะเนนวาพรัมมณีนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวา เกนะจิ วาโลกัสมินติ กุมมานังเทวานังสันทังสุตวาจาตุมหา ราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมมหาราธิกานัง เทวานังสันทังสุตวาเทวติง สาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสันทังตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสันทังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันทังสุตวา นิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะละ นิมมิตวะสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวะสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา พระมกานิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเน มิคะทาเยอนุตตลังธัมมจักขังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมณีนราพัมมณีนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหาเตนะคะเนนะเต นะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกาสัต โทอัปภุคัตคาชิอายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกัมเมวะไทวานังเทวานุภาวัง อัตโขภควาอุทานังอุทานีสิ อัญญาสิวะตะโพโกนทัญโย อัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตะ เววะเน นามังอโหสิเต